ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆทุกคนบอกเลยว่าของชิ้นนี้เป็นไอเทมสุด rare จากทาง Roblox นั่นเอง นั่นก็คือหัวปลาปักกระเป้าแถมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ บอกเลยว่าในอนาคตของชิ้นนี้จะเป็นของ rare แน่นอนค่ะ และเขามาแค่ เจ็ด วันเท่านั้น ใครไม่มีพลาดมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนค่ะก่อนหน้านี้พี่แป้งก็คิดว่าของชิ้นนี้อาจจะเป็นของฟรีที่เข้ามาเป็นประจำเดือนนะคะน้องๆแต่ผิดเลยของชิ้นนี้นะคะ เป็นของที่ต้องเสีย Robux ค่ะน้องๆยังไงก็ใครนะคะที่อยากได้แน่ๆเลยนะคะน้องๆที่แบบเฮ้ยฉันจ่ายได้ฉันซื้อได้ แนะนำเลยนะคะว่าให้ซื้อเลย และไอเทมหัวปลาปักกระเป้าอันนี้นะคะน้องๆมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ค่ะ ซึ่งน้องๆสามารถซื้อได้ถึงแค่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าอนาคตมันกลายเป็นของ rare และอาจจะขึ้นราคาด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะเอาออกไปค่ะ บอกเลยว่าเราใส่เนี่ยอนาคตเราไปโชว์เพื่อนได้นะ บอกเลยของมันต้องมีไปซื้อกันนะ